พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเอเสเคียล บทที่เก้า เข่นฆ่าพวกไหว้รูปเคารพ แล้วพระองค์ทรงเปล่งเสียงดังเข้าหูข้าพเจ้าว่า บรรดาเพชฌฆาตของเมืองเอ๋ย จงมานี่ และถืออาวุธทำลายมาด้วย และนี่แน่ มีชายหกคนเข้ามาจากทางประตูบน ซึ่งหันหน้าไปทางเหนือ แต่ละคนถืออาวุธทำลายล้างมา และมีชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าป่าน มีกล่องเครื่องเขียนที่เอวอยู่ท่ามกลางพวกเขา และเขาทั้งหลายเข้ามา แล้วยืนอยู่ที่ข้างแท่นทองสำริด พระสิริของพระเจ้าแห่งอิสราเอลที่อยู่บนเครูบ ได้ถูกยกขึ้นไปยังธรณีประตูพระนิเวศ และพระองค์ตรัสเรียกชายซึ่งนุ่งห่มผ้าป่าน ที่มีกล่องเครื่องเขียนที่เอว และพระยาเวห์ตรัสสั่งเขาว่า จงเข้าไปในนครคือกรุงเยรูซาเล็ม และทำเครื่องหมายไว้ที่หน้าผากของบรรดาคนที่ถอนหายใจและคร่ำครวญ เนื่องจากสิ่งน่าสะอิดสะเอียนทั้งหมดที่ทำกันในเมืองนั้น และพระองค์ตรัสกับชายคนอื่นๆให้ข้าพเจ้าได้ยินว่า จงไปตลอดนครตามหลังชายคนนั้น แล้วฆ่าฟันเสีย ในตาของเจ้าทั้งหลายอย่าได้ปราณี และเจ้าอย่าสำแดงความกรุณา จงฆ่าทำลายทั้งคนแก่ คนหนุ่ม และหญิงสาว ทั้งเด็กและพวกผู้หญิง แต่อย่าเข้าใกล้ผู้มีเครื่องหมาย และจงเริ่มต้นที่สถานนมัสการของเรา ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงตั้งต้นกับพวกชายแก่ผู้อยู่หน้าพระนิเวศนั้น แล้วพระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า จงทำให้พระนิเวศเป็นมลทิน จงทิ้งผู้ถูกฆ่าให้เต็มลาน จงไปเถิด เขาทั้งหลายจึงออกไป และฟาดฟันในนคร ขณะที่เขาทั้งหลายกำลังฟาดฟันอยู่นั้น ข้าพเจ้าอยู่ตามลำพัง ข้าพเจ้าก็ซบหน้าลงถึงดินร้องว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์จะทรงทำลายคนอิสราเอลที่เหลืออยู่นั้นจนหมด เพื่อระบายความโกรธของพระองค์เหนือเยรูซาเล็มหรือ แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บาปของพงศ์พันธุ์อิสราเอลและยูดาห์มีมากมายยิ่งนัก แผ่นดินก็เต็มด้วยโลหิต และความอยุติธรรมก็เต็มนคร เพราะพวกเขากล่าวว่า พระยาเวห์ทรงทอดทิ้งแผ่นดินนี้แล้ว และพระยาเวห์ไม่ทอดพระเนตรอีก และสำหรับเราเอง ในตาเราจะไม่ปราณี และเราจะไม่สำแดงความกรุณา แต่เราจะลงโทษเหนือศีรษะของพวกเขา ตามความประพฤติของเขา และดูสิ ชายที่นุ่งห่มผ้าป่านเหน็บกล่องเครื่องเขียนที่เอวนั้น ได้นำถ้อยคำกลับมากล่าวว่า ข้าพระองค์ได้ทำตามทุกสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาข้าพระองค์ไว้นั้นแล้ว พระธรรมเอเสเคียลบทที่สิบ พระสิริของพระเจ้าพรากจากกรุงเยรูซาเล็ม แล้วข้าพเจ้ามองดู นี่แน่ที่พื้นฟ้าซึ่งอยู่เหนือศีรษะเหล่าเครูบนั้น มีสิ่งที่มีลักษณะคล้ายพระที่นั่ง ที่เป็นเหมือนไพลินปรากฏขึ้นเหนือเครูบเหล่านั้น และพระองค์ตรัสกับชายสวมเสื้อผ้าป่านว่า จงเข้าไปในที่ระหว่างวงล้อ ซึ่งอยู่ใต้เครูบ จงกอบถ่านคุเต็มอุ้งมือทั้งสองของเจ้า จากที่ระหว่างพวกเครูบ แล้วนำไปโปรยเหนือนครนั้น และชายคนนั้นก็เข้าไปต่อหน้าต่อตาข้าพเจ้า ส่วนพวกเครูบนั้นยืนอยู่ที่ด้านใต้ของพระนิเวศ ในขณะที่ชายคนนั้นเข้าไป และลานชั้นในก็เต็มด้วยเมฆ แล้วพระสิริของพระยาเวห์ก็ขึ้นจากเครูบ ไปยังธรณีประตูพระนิเวศ และพระนิเวศนั้นก็เต็มด้วยเมฆ และลานนั้นก็เต็มด้วยความสุขใสของพระสิริของพระยาเวห์ ส่วนเสียงปีกของพวกเครูบก็ได้ยินไปถึงลานชั้นนอก เหมือนพระสุรเสียงของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เมื่อพระองค์ตรัส และเมื่อพระองค์ทรงบัญชาชายที่สวมเสื้อผ้าป่านว่า จงไปเอาไฟมาจากที่ระหว่างวงล้อ คือจากระหว่างพวกเครูบ ชายคนนั้นก็เข้าไปและยืนอยู่ข้างวงล้อวงหนึ่ง เครูบตนหนึ่งได้ยื่นมือของตนจากระหว่างพวกเครูบ ไปยังไฟซึ่งอยู่ระหว่างเครูบ แล้วหยิบไฟขึ้นมาบ้าง และใส่อุ้งมือของชายที่สวมเสื้อผ้าป่าน ชายนั้นก็รับและนำออกไป และในพวกเครูบนั้นมีสิ่งที่ปรากฏเหมือนมือมนุษย์อยู่ใต้ปีก แล้วข้าพเจ้ามองดู ดูสิ มีวงล้ออยู่สี่วงล้อข้างๆพวกเครูบ วงล้ออยู่ข้างเครูบตนละหนึ่งวงล้อ ลักษณะวงล้อนั้นเหมือนแสงของเบริล วงล้อทั้งสี่มีรูปลักษณ์เหมือนกัน คือเป็นเหมือนวงล้อซ้อนในวงล้อ เมื่อเคลื่อนที่ พวกเครูบจะไปทางด้านใดของใบหน้าทั้งสี่ก็ได้ทั้งนั้น พวกเขาเคลื่อนที่โดยไม่ต้องหันเลย เพราะพวกเขาจะไปตามทิศที่ศีรษะมุ่งหน้าไปนั้น เคลื่อนโดยไม่ต้องหันเลย และทั่วร่างกายของพวกเขา รวมทั้งหลัง มือ ปีก และวงล้อ คือวงล้อของทั้งสี่ตนนั้น ล้วนเต็มด้วยนัยน์ตาโดยรอบ ข้าพเจ้าได้ยินกับหูว่าวงล้อเหล่านั้นเรียกว่า วงล้อหมุน เครูบแต่ละตนมีหน้าสี่หน้า หน้าแรกเป็นหน้าเครูบ หน้าที่สองเป็นหน้ามนุษย์ หน้าที่สามเป็นหน้าสิงโต และหน้าที่สี่เป็นหน้านกอินทรี แล้วพวกเครูบก็เหาะขึ้น เป็นสิ่งมีชีวิตที่ข้าพเจ้าเคยเห็นที่ริมแม่น้ำเคบา เมื่อเครูบเคลื่อนไป วงล้อก็ตามไปข้างๆพวกเขาด้วย และเมื่อพวกเครูบกางปีกออกเพื่อบินขึ้นจากพิภพ วงล้อเหล่านั้นก็ไม่หันไปจากข้างๆพวกเครูบเลย เมื่อพวกเครูบหยุดนิ่ง วงล้อเหล่านั้นก็หยุดนิ่ง เมื่อเครูบเหาะขึ้น วงล้อก็เหาะขึ้นไปกับพวกเขาด้วย เพราะว่าวิญญาณของสิ่งมีชีวิตนั้นอยู่ในวงล้อ แล้วพระสิริของพระยาเวห์ไปจากธรณีประตูพระนิเวศ สถิตเหนือพวกเครูบ เมื่อพวกเครูบกางปีกขึ้น พวกเขาเหาะไปจากพิภพต่อหน้าต่อตาข้าพเจ้า เมื่อพวกเขาออกไป วงล้อก็ตามไปข้างๆด้วย และไปยืนอยู่ที่ทางเข้าประตูด้านตะวันออกของพระนิเวศพระยาเวห์ และพระสิริของพระเจ้าของอิสราเอลก็อยู่เหนือเครูบพวกนั้น นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ข้าพเจ้าได้เห็น ซึ่งอยู่ใต้พระเจ้าแห่งอิสราเอล ที่ริมแม่น้ำเคบา แล้วข้าพเจ้าทราบว่าเป็นเครูบ เครูบทุกตนมีสี่หน้าและสี่ปีก และใต้ปีกมีรูปลักษณ์ของมือมนุษย์ ส่วนรูปลักษณ์ของใบหน้าเหล่านี้ เป็นใบหน้าซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นที่ริมแม่น้ำเคบาทั้งลักษณะและลำตัว แต่ละตนเคลื่อนที่ตรงไปข้างหน้าของเขา